ผมมีคนติดตาม 62 คนแล้ว เมื่อกี้เสียงตบมือจริงๆนะ สวัสดีทุกท่านผมChAWiNนะครับ คลิปนี้ก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กดติดตามหรือมาดูคลิป YouTube ของผมครับ ผมมีความสุขมากๆ อันนี้จากใจจริงๆ ผมยังไม่เคยแนะนำตัวเองเลยเนาะ ผมชื่อบิวครับ บอใบไม้สระอิไม่โทรวอแหวนครับ หรือจะเรียกบิวก็ได้ BEW หรือบิว บอใบไม้สระอิลอลิงก็ได้ครับ ผมมีความฝันนะครับว่าผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ หรือสตรีมเมอร์ครับ มันจะเป็น feel แบบว่า ฉันจะต้องเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งให้ได้เลย <laughs> เอาจริงๆผมทำคลิปหรือ stream ขึ้นมาเนี่ยก็คืออยากให้พวกคุณดูตอนกินข้าว หรือตอนที่พวกคุณไม่มีอะไรจะทำ ก็มาดูผมบ้าๆบอๆในไลฟ์หรือ YouTube ที่ผมปล่อยออกไปก็ได้ครับ อันนี้คือจุดประสงค์หลักเลย ถ้าสปอนเซอร์เข้าก็ หลังไมค์ได้ครับ หรือถ้าจะเป็นแว่นที่ผมใช้แบบกลัวแสงสีฟ้าก็หลังไมค์ได้ครับ ก็ช่องของผมครับก็จะเกี่ยวกับคลิปเล่นเกมบ่นเกมบ้างครับ อันนี้ก็จะปะปนกันไปครับ จะดูง่ายๆก็คือถ้าเกิดผมบ่น หน้าปกคลิปก็จะเป็นตัวละครโมเดลของผมเอง แต่ถ้าผมเล่นเกมผมก็จะเอาหน้าผมไปใส่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในการที่ จะดูว่าเป็นคลิปบ่นหรือคลิปเล่นเกมนะฮะ เกมที่ผมเล่นเหรอ ส่วนมากผมก็จะเล่นเกมตระกูลโซ ก็จะเป็นพวก Elden Ring Sekiro Dark Souls ครับ ส่วนเกมอื่นๆก็จะเป็นZenless ครับ Zenless นี่คือบอกเลยว่าเกลือครับ เกลือ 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 เดี๋ยวผมจะทำคลิปบ่นนะครับ <laughs> หยอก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  แล้วก็จะมี LOL กับ TFT ครับ อันนี้ก็จะเล่นเหมือนกันนะฮะ สุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่กดไลค์ กดแชร์ กด sub หรือเข้ามาดูช่องผมครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับ ก็ผมจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปให้ออกมาดูดีขึ้นครับ ขอบคุณครับ